สวัสดี Excavator Thailand ทุกท่านนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันที่โรงงานประกอบ TZCO ครับแล้วก็วันนี้นะครับก่อนที่เราจะไป เดินเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ไปทัวร์โรงงานเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยเข้าไปดูส่วนจัดแสดงนะครับ หรือ Exhibition ก่อนนะครับของ TZCO ว่าจะมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันได้เลยครับผม
Guests, welcome to Taiyuan Heavy Machinery Group Company Limited. As an equipment manufacturer,
อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ
please be aware that the following hazardous factors may be present at our production site:
แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ TZCO นะครับ
mechanical injuries,
เป็นวิดีโอต้อนรับ
falling objects, lifting accidents,
ผู้ที่ visitor นะครับ
falling injuries,
หรือ guest ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมโรงงาน
electric shocks, vehicle collisions, burns, fires, explosions, poisoning, asphyxiation, and dust. For your personal safety.
เพิ่งสังเกตนะท่านผู้ชม จอนี้มันจอล่างกับจอบนรวมกันเลยนะครับ นะอารมณ์แบบเหมือนภาพหลายมิติครับ เห็นไหมท่านผู้ชม บางคนดูแล้วอาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะแต่ว่าผมดูได้ครับ แบรนด์ TZCO เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ รัฐบาลจีนเนี่ยถือหุ้น 100% นะครับ แล้วก็วิดีโอเปิดตัวที่เขาแสดงให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็น ทุกอย่างนะครับที่ TZCO ทำนะครับ ตั้งแต่ Infrastructure นะครับนะ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ แล้วก็ ส่วนต่างๆนะครับ ทุกระบบในประเทศจีนนะครับ ทุกระบบจบที่ TZCO ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการก่อสร้างต่างๆนะครับ
泰众工程机械公司集聚机械制造的顶尖生产力，
ซึ่งแบรนด์ TZCO เนี่ยนะครับจะก่อตั้ง
成为世界单一规模最大、工序最完备的挖掘机适配工厂，
ในปี 1950 นะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยเขา
全球唯一同时生产5万台挖掘机产品的超能工厂。
จะทำหน้าที่เป็นซัพพลายเออร์นะครับในเกี่ยวกับเรื่องของ อะไหล่นะครับ แล้วก็ผลิต
2 台挖掘机制造规模
และประกอบเครื่องจักรเนี่ย ในการ
平均每4.4分钟一台挖掘机下线。
เป็น เขาเรียกว่าเป็น sub นะครับ
下料、
เป็น subcontract ให้กับ
焊接、加工、涂装、调试
บริษัทอื่นๆมานานมากครับ
6 大核心工序集于一体，
ท่านผู้ชม นะอยู่เบื้องหลังมานานมากครับ
真正实现一台钢板机、
แล้วก็ในปัจจุบันนี้นะครับจน
一台挖掘机车的制造场景。
แบรนด์ TZCO เนี้ย
依托智能采矿装备制造全国重点实验室，打造一重点、一中心、
ได้ ตัดสินใจนะครับ ผลิตเครื่องจักรนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ
多基地技术研发体系，
แล้วก็ส่งออกจำหน่ายทั่วโลก
自动系统匹配技术、智能挖掘机器人技术、长时距精准控制技术、
นี่ครับ หลากหลายเครื่องจักรที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
超长寿命、
ก็คือ
超强适应力、超人性配置，它更能用，更节能，
ผลิตหมดเลยนะครับตั้งแต่รถน้ำมันรถไฟฟ้า
也更省心，更舒心。
แล้วอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือไฮโดรเจนครับท่านผู้ชม
绿色是我们的鲜明底色，
นี่ครับ
氢能、
มีสถานีเติมไฮโดรเจนด้วยนะครับท่านผู้ชม
甲醇、火电、混能
สุดยอด
22款新能源动力机型全覆盖，
เหมือนเรากำลังดูโชว์อยู่บนหน้าโน้ตบุ๊กยักษ์ครับท่านผู้ชม
双腾未来。我们相信，未来制造不止于绿色，于云端之上，智慧加制造的叠加倍增效应不断释放。5G 远程操控、数字施工引导、AI 智能环境感知，在黑灯车间，只需动动手指，工厂指挥大脑掌控全流程生产运维，
ส่วนใหญ่นะครับจะ
让装备制造
เน้นเป็นงาน
变得更加智慧、
robot แขนกลนะครับ จะใช้คนเนี่ย
轻盈、
ค่อนข้างน้อยนะครับ
高效。
นะ
我们不断挑战极限工况，从果树种植到园林绿化，从平原牧野到隧道矿山，从高山雪原到天堑通途，从零下40摄氏度的严寒到50摄氏度的酷暑，肩高立地，无惧冰火，决胜地表最强。建设具有国际一流竞争力的现代智能装备制造企业是我们的目标。极致产品向极致服务不断延伸，是我们的初心。以精诚之心绽放极致之美，以极致之美托举国之重器，蕴含在新型工业化的新征途，泰中与您
จริงๆเนี่ยชื่อ TZCO เนี่ย
携手相约，共美好
นะครับชื่อเต็มก็คือ
未来。
ไทหยวนนะครับ Heavy Machinery Group นะแต่จริงๆเนี่ย คำว่า TZ เนี่ยครับมาจากคำว่าไทจงหรือไทซ่งนะครับ แล้วก็ CO ก็คือ Company นะครับเป็นได้ ก็เลยกลายเป็นรวบรวมนะเป็นไทซ่งหรือไถจง Company นะครับก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแบรนด์ TZCO นั่นเองครับท่านผู้ชม แล้วก็ จะเป็นรูปของท่านผู้นำของประเทศจีนนะครับ ก็คือสีจิ้นผิงนะครับ ซึ่งตัวของท่านเองเนี่ยได้เดินทางมาโรงงานเนี้ย2ครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็คือปี 2009 นะครับ เดินทางมาเปิดโรงงาน แล้วก็เดินทางมาเปิดครั้งใหญ่อีกครั้งนึงเนี่ยในปี 2017 นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับจะเป็นประวัติของแบรนด์ TZCO โดยคร่าวๆนะครับ ว่าตั้งแต่ปี 1950 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย จะมีอะไรบ้าง และตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับHistory Billboard นะครับของแบรนด์ TZCO ว่าตั้งแต่ก่อตั้งมาเนี่ยตั้งแต่ปี 1950 นะครับจนถึงปีปัจจุบันเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดบ้างนะครับ โดยเฉพาะจะมีการบันทึกทุกๆ 10 ปีนะครับในทุกๆ 10 ปีเนี่ยในช่วง 10 ปี ปีไหนนะครับจะมีการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องใดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปไล่กันทีละช็อตทีละ step เลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งประวัติเขาจะเขียนไว้แบบสั้นๆนะให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่กันตั้งแต่ในช่วงปี 1950 ก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมปี 1950 เนี่ยนะครับใน กลุ่ม New China นะครับได้ลงทุนประมาณ 750 ล้านหยวนนะครับสำหรับออกแบบแล้วก็ก่อตั้งโรงงานขึ้นมานะครับในเมืองไถจงแล้วก็ไถจงกรุ๊ปเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับแล้วก็ในปี 1961 เนี่ยได้มีการผลิตรถขุดขนาด 4 ลูกบาศก์เมตรนะเป็น mining shovel นะครับซึ่งเป็นคันแรก นะครับในประเทศจีนนะครับแล้วก็ในปี 1977 นะครับ มีการผลิตนะครับ mining shovel ขนาด 10 ลูกบาศก์เมตรนะครับเป็นคันแรกเกิดขึ้นที่เมืองไถจงนะแล้วก็ปี 1985 นะครับผลิตรถขุดขนาด 16.8 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็ถือกำเนิดที่เมืองไถจง ถือว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์นะครับที่เป็นชั้นนำระดับโลกเลยนะครับแล้วก็ในปี 1990 เนี่ยได้ส่งรถขุด WK4C หรือว่า mining shovel เนี่ยขนาด 10 ลูกบาศก์เมตรนะครับนำที่บงกีนะครับท่านผู้ชมจำนวน 4 คันนะครับจากประเทศจีนเนี่ยไปยังปากีสถาน ถือว่าเป็นการส่งออกครั้งแรกล็อตใหญ่ของ TZCO เลยนะครับแล้วก็ปี 2548 นะครับนะได้ถือกำเนิด mining shovel นะครับขนาด 20 ลูกบาศก์เมตรขึ้นมานะครับที่เมืองไถจง แล้วก็เป็นการควบคุมโดยไฟฟ้าที่มีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ปี 2012 นะครับนะก็ได้ผลิต WK75 นะครับหรือรถขุด mining shovel นะครับนะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถือกำเนิดที่เมืองไทจงนะครับถือว่า เป็นการพังอาจนะครับของจีนนะซึ่ง ถือว่าเป็นที่โด่งดังในเวทีโลกเลยนะครับ เพราะว่าสามารถทำรถ mining shovel ที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้นะครับ แล้วก็ในปี 2021 เนี่ยนะครับ ได้เปิดตัวนวัตกรรม นะครับ ที่ยิ่งใหญ่ด้วยการ ประกาศว่าเราเนี่ยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยการผลิตรถขุดไฟฟ้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ เป็นเทรนด์ผู้นำอุตสาหกรรมนะครับในประเทศจีนเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับสำหรับโรงประกอบรถขุด TZCO นี้นะครับ ก็คือเป็น The Great Innovation of China Made นะครับ ก็คือ Hydraulic Excavator มีผลิตตั้งแต่ รถขุดรุ่นที่เล็กที่สุดครับที่นี่นะครับเล็กเล็กที่สุดนะครับ จนไปถึงขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ WK75 ที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่า มันยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน แล้วที่นี่เขาจะเน้นแบบ Smart Excavator Factory นะครับ ทุกชิ้นส่วน นะครับ ขึ้นที่นี่จบที่นี่หมดนะครับท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อันนี้ก็คือผัง Global Risk นะครับ ที่ ถือว่าเป็น ลูกค้าของ TZCO นะตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ 70 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับ ที่เป็นลูกค้าของ TZCO อยู่นะครับผมโอเคนะครับท่านผู้ชมคราวนี้ของ TZCO เนี่ยเขาจะมีรหัสเนาะรหัสในการดำเนินการดำเนินธุรกิจของเขาเลยแล้วกัน ก็คือ 1120 เนี่ยเดี๋ยวมีความหมายว่าอะไรเดี๋ยวฟังกันเลยครับท่านผู้ชม
ครับผมก็หนึ่งตัวแรกนะครับ ก็คือเขาจะทำ5นาที หลังจากที่มีการติดต่อมาหนึ่งตัวที่สองก็คือจะต้องมีการ เลือกคัดสรรเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลลูกค้ารายนั้นนะครับ ก็จะรวมใน15นาทีแรกที่ ติดต่อลูกค้าติดต่อมา เลขสองเนี่ยก็คือเขาจะต้องไปถึงหน้างานลูกค้าเวลาลูกค้ามีปัญหาเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมง เลขหนึ่งตัวต่อมาก็คือเขาจะต้องดำเนินการจัดการปัญหาของลูกค้าเนี่ยให้จบภายใน1วัน
ภายใน1วันนะครับ
ครับผมและเลขศูนย์ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือเขาจะจัดการปัญหาของลูกค้าให้จบ โดยที่ไม่ให้มีปัญหากลับมาหาเขา ตัวเลขต้องเป็นศูนย์
โอเคครับผม อันนี้ก็คือสิ่งที่ยึดมั่นในระบบของ TZCO นะครับ 11210 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นที่มาของตัวเลขนี้ครับ รุ่นนี้เราไปถ่ายกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น TZ 240 EH นะครับ เป็น
Hydrogen engine Hydrogen engine
Hydrogen and electric
รถขุด
甲醇那个
พลังงานไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชม
甲醇是叫啥来着？
ว้าว
甲醇
อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
做电，甲醇做电甲醇转化成电。
ใช้
Use hydrogen
พลังงานหลัก
electricity.
ในการขับเคลื่อนนะครับ ก็คือไฮโดรเจน ซึ่งถัง ที่ท่านผู้ชมเห็นสองถังนี้ก็คือจะเป็นถังไฮโดรเจน
加
นะครับสำหรับ
往那个换加氮加氢气，
ใช้งานนะครับโอ้
不是说换，
รหัสเขาจะเป็น
Hydrogen,
EH นะครับ ก็คือ
add hydrogen.
เป็นไฮโดรเจน
So you need a hydrogen station,
ขนาด 24 ตันนะ ครับท่านผู้ชม
site or in other place for the hydrogen the car have. If you fill up the hydrogen, maybe you need 4 to 6 minutes.
然后这款 And how long
6 minutes. 可以用多长时间吗？
How long?
8 to 10 hours and depend the customer the condition.
โอเค
เหมือนจอมันจะดับอะครับตรงนั้น น่าจะดูตรงนี้ได้ครับ ในตัว 27
รุ่นเดียวกันหรือเปล่า ตัวแต่คนละรุ่นนะ
เป็น27ตันครับ อันนี้24ตัน นะครับ เป็นรถขุดพลังงานไฮโดรเจน แล้วซึ่งท่านผู้ชมนะครับ สังเกตดู counterweight นะ เห็นไหม ท่านผู้ชม counterweight มันยาวออกมาอีกเป็นเมตรนะท่านผู้ชม โดยหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการ เผาผลาญพลังงานแล้วกัน นะครับ ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับ นี่ครับ ปกติท่อเนี่ย
For this one,
มันจะอยู่ด้านบนใช่ไหมบนฝากระโปรง แต่ ว่าตัวเนี้ย
this model is
เป็นท่อสำหรับปล่อยหยดน้ำ ที่เสร็จสิ้นกระบวนการเผาไหม้ลงมากลายเป็นหยดน้ำครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
You can use 6 to
ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฮโดรเจน
and 1 year you can use this one model or use
เทคโนโลยีใหม่ครับท่านผู้ชมแต่ counterweight โคตรยาวเลย
this model. If you use one this model, you can give
นะครับ ท้ายนี่มันเป็นถัง ไว้สำหรับ
maybe
ใส่ไฮโดรเจนนะครับโอ้ ขนาด24ตันนะครับคันนี้
160,000.
คันนี้ขนาด27ตันครับ พลังงานไฮโดรเจนเหมือนกันครับท่านผู้ชม โอ้โห
Yeah, okay,
นี่ครับรายละเอียดเขานะครับ ก็คือ operating weight นะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ 27 ตันนะครับ บุ้งกี่เนี่ยอยู่ที่ 1.3 คิว นะครับ มอเตอร์ ขับเคลื่อนนะครับ150 กิโลวัตต์ต่อรอบเครื่องยนต์ 1,770 รอบต่อนาที นะครับ ก็น่าจะประมาณ 200 ม้ามั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเอา ไอ้นี่นะครับ 15เอ้ยขอไป150คูณ 1.341 201 แรงม้าครับท่านผู้ชม คันนี้นะครับ พลังงานไฮโดรเจนขนาด 27 ตัน โอเค มาเดี๋ยวมาดูภายใน
Yeah.
And the teeth
And also for charge this cylinder is for fast. Cylinder fast.
อ๋อ
อ่ะ standard
Faster you need to use the station.
คันนี้เป็นไฟฟ้าใช่ไหม
คันนี้ไฟฟ้า
คันนู้นไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชม
อันนี้ไฮโดรเจนคันนี้ไฟฟ้า
คันนี้ไฟฟ้านะ ถ้าไฟฟ้าจะลงด้วย E นะครับ ถ้าไฮโดรเจนเนี่ยจะลงท้ายด้วย EH นะครับ
ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ย
เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นรถขุดไฟฟ้า
อันนี้จะมี2ระบบ ก็คือชาร์จไฟได้กับเปลี่ยนแบต
อ๋อ เปลี่ยนโมดูล
ใช่ครับ
ยกโมดูลแบตใช่ไหมครับ ก็คืออันนี้นะครับท่านผู้ชมจะมีอยู่ทั้งหมด2ระบบนะ ถ้าที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เขาออกแบบมาก็คือ1แบบเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แบบปลั๊ก แรงดันสูงนะครับ ไฟแรงดันสูงเข้าไปกับ2ยกเปลี่ยนโมดูลแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็คือแบตหมดอะยกเป็นชุดเลยนะครับ ยกออกแล้วก็เปลี่ยนเข้าใหม่แล้วก็ทำงานได้เลย
And plus.
อันนี้ work นะครับท่านผู้ชม ค่อนข้าง work นะครับ ก็ มาไอตัวเล็กที่เราไปเจอที่งานกันเมื่อวานนี้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับไร้คนขับ มาเห็นตัวเต็มๆอยู่นี่แล้ว ยังค่อนข้างเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตอยู่เช่นกันนะครับท่านผู้ชม คันนี้ นะครับ
So for this one, we use
它全都是电缸的，它没有不是液压件，
对，我知道，
它全电动的，也电动
对。
电。
อันนี้ยังถือว่ายัง เป็นรถต้นแบบอยู่ไหมครับ
And this model is remote, no driver cabin. So we think this for can use it for emergency condition.
อืม
For safety, you can remote to
อืมอืมอืม
นี่ครับ
safe.
ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเขาจะมีตัวอย่าง ใช้ในเรื่องของการขุดอุโมงค์ขุดอะไรต่างๆนะครับ
Yeah,
ที่เรา
emergency if you don't have.
ไม่สามารถเข้าไป ทำงานได้นะครับอ้าวสเปคจริงอยู่นี่นะครับ rated power 8.5 กิโลวัตต์นะครับที่รอบแค่ 65 นะครับ RPM 65 รอบต่อนาที แค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชม กำลังไม่สูงนะครับก็ถือว่าทำงานได้เรื่อยๆทำงานได้เรื่อยๆตามสไตล์รถบังคับรีโมทคอนโทรลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นตรงเนี้ย
50米，
เหมือนรถขุดของเล่นนะ
5000米，
อันนี้ก็คือกระบอก
隔空距离5000米。
ที่เป็น
有吗？
เหมือนคล้ายๆกับ servo นะท่านผู้ชม
嗯，我
ใช่ไหมครับพี่
我记得5000米。
ตัวกระบอกมันเหมือน servo เลยนะครับ ในแมคโครบังคับเล็กๆอ่ะ เหมือนกระบอกลมอ่ะ
嗯，
นี่ครับท่านผู้ชมคล้ายกระบอก servo เลยนะครับ เห็นไหมที่อยู่ตามนี้นะครับ
嗯，
เพิ่งมาเห็นชัดๆก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็
不是
ในตัวรถเองเนี่ยจะมีการติดตั้งกล้อง
100到300米，
นะครับ รอบคันแล้วก็มีจุด
我跟从长也讲
ติดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ
调了。
อยู่บริเวณ
อ๋อเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
โอ้ตรงเตียง
ไม่มีไฮดรอลิก
บุ้งกี
ไม่มีไฮดรอลิก
นะครับ arm boom นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแขนของมันเนี่ยก็คือมอเตอร์ servo แน่นอน แต่เป็น servo ขนาดใหญ่อะก็คือ รถขุดของเล่นชุบแป้งทอด <laughs> อย่าติดตลกไปเลย นะครับ ก็คือรถขุดของเล่นนี่แหละท่านผู้ชม ไม่มีระบบไฮดรอลิกนะไฟฟ้าล้วนนะครับ ไฟฟ้าล้วนนะครับโอ้โห นี่คือ innovation นะครับของ TZCO นี่แหละครับท่านผู้ชม ต่อมาเดี๋ยวมาดูเจ้าจิ๋วกัน นะครับ คันนี้ก็คือ TZCO
I think this remote
TZ 08E อันนี้ขนาด 8 อันนี้ไม่ถึง 1 ตันนะท่านผู้ชม ขนาด 0.8 ตันนะครับ เป็นรถขุดไฟฟ้าที่เล็กมาก
然后这个就是咱们就是最小的，就是0.8吨，
เฮ้ย คันนี้น่ารักดีท่านผู้ชม
然后这就是比较适合咱们国外呀，就是挖个对
欧美挖个庭院这样子用。
โอ้ น่ารักมากท่านผู้ชม
农田水利呀，
ดูดิครับ
这种的，就是永远土地大了。
ดูดิ ไอ้จิ๋ว แต่ control แบบเบาะนั่งแบบไอ้นี่แล้วนะ นี่ control ข้างตัวนะท่านผู้ชม ไม่ได้มาใส่คัน control ตรงนี้นะครับ คัน control ตรงนี้เป็นเดินหน้าถอยหลัง อันนี้นะครับ นี่คันเร่ง นี่ครับหน้าจอควบคุมอยู่ตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชม มียังเกียร์เต่ากระต่ายเลยนะ แล้วก็ control เป็นแบบอย่างเงี้ย เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่ครับเจ้าจิ๋วเล็กๆ
哦，Home charge, it's home charge okay.
ชาร์จไฟบ้านเหมือนกันไหมครับพี่ โอ้ชาร์จไฟบ้านเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับนี่ชาร์จไฟบ้านนะครับขนาด 0.8 ตันนะครับมันเล็กๆน่ารักเดียวท่านผู้ชม แล้วก็คันนี้ก็คือไซส์ ที่มีในรถเล็กบ้านเราอะตัน 7 อันนี้ก็คือตัน 8 นะครับนะ TZ 18E ก็คือรถขุดไฟฟ้า home charger เหมือนกันนะครับชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ทำงาน เหมาะสำหรับคนทำสวนดีไว้อย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็แก๊กก็แก๊ก นะครับ โอ้ ทั้ง innovation ทั้ง solution นะครับก็คือเทคโนโลยีที่ทำมา เป็นนวัตกรรมแล้วก็ทำมาเพื่อแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะครับได้เห็นกันที่นี่แล้วนะครับกับ TZCO เดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับท่านผู้ชม ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ รถขุด
Yeah,
ที่ใช้รีโมทคอนโทรลควบคุมจากระยะไกลนะครับ
this one about 350.
เนี่ยเพราะว่า มันจะมีเสารีโมทอยู่ตรงนี้นะครับทำให้
Can load
คนควบคุมเครื่องจักรนะครับหรือควบคุมรถคันนี้
everywhere.
จากระยะไกล
Control
นะครับโดยที่ไม่ต้องขึ้นมาขับนะครับก็สามารถใช้กับ
remotely
ส่วนที่ทำงาน ที่เป็นอันตรายนะครับที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าไปทำได้ ก็จะใช้ระบบเนี้ยนะครับรถขุดที่เป็นระบบเนี้ยเข้าไปทำงานแทน นะครับ โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นรถขุดไฟฟ้าด้วย นะครับแล้วก็เดี๋ยวโซนนี้นะครับก็จะเป็น รถขุดขนาดใหญ่ นะครับรถขุดขนาดใหญ่ แล้วก็คันนี้นะครับ สีเขียวเข้มๆตัวนี้ก็เป็น TZ 240E นะครับน่าจะเป็นไฟฟ้าเช่นกัน เคาน์เตอร์เวทใหญ่มากท่านผู้ชมแล้วก็
For this model,
อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะครับก็คือ TZ 130ยังไม่ขายบ้านเรานะ อันนี้ถือว่าเป็นน้องใหม่ของเขาเลยเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ แต่ยังไม่มีขายบ้านเรานะ นี่ครับโอ้โห
2021 we start
นี่นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากที่เราเข้าชมลายผลิตแล้วเนี่ย เราจะหยุดกระบวนการถ่ายวิดีโอทุกๆอย่างลงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับรายละเอียดมาเป็นคำพูด แล้วก็เล่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยครับ